ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในรายละเอียดของมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยธนาคารกรุงไทยเขาได้ชี้แจงรายละเอียดผ่านเพจ Facebook กรุงไทยแคร์นะครับ ในมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโครงการหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการใช้จ่ายเพื่อแลกรับ e-voucher แทนเงินสด โดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้องใช้จ่ายกับร้านค้าที่ลงทะเบียนผ่าน G-Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ โดยยอดการใช้จ่ายใน 40,000 บาทแรก จะได้รับ e-voucher คืน 10% สูงสุด 4,000 บาท ส่วนยอดค่าใช้จ่ายระหว่าง 40,000 นะครับ เกิน 40,000 ไปจนถึง 60,000 บาทเนี่ย จะได้รับ e-voucher คืน 15% รับเพิ่มอีกสูงสุด 3,000 บาท รวมเป็น 7,000 บาทต่อ 1 คนนะครับ โดยยอดใช้จ่ายที่จะนำมาคำนวณ e-voucher เนี่ยเขาจะคิดเฉพาะยอดใช้จ่ายในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะครับ และกันยายนนี้เท่านั้น โดยจะได้รับ e-voucher ในวันที่ 7 ของเดือนถัดไปนะครับ ส่วน e-voucher จะสามารถนำไปใช้ได้กับร้านค้าที่ร่วมรายการเนี่ยได้จนถึง 31 ธันวาคม 64 ก็หมายความว่าเขาจะคิดคำนวณ e-voucher เนี่ยให้กับเรานะครับเฉพาะยอดการใช้จ่ายในเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายน 3 เดือนนะครับ แล้วในวันที่ 7 ของเดือนถัดไปนะครับ เราจึงจะสามารถนำไปใช้ได้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการ และใช้ได้ถึง 31 ธันวาคม 2564 นะครับทีนี้เรามาดูในระยะเวลาของโครงการนะครับ เขาเปิดลงทะเบียนเนี่ยสำหรับร้านค้าและผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 64 อันนี้สำหรับร้านค้าและผู้ประกอบการที่จะร่วมมาตรการนะครับลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกาของทุกวันนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 14 มิถุนายน 64 นะครับ ซึ่งก็ได้เริ่มมาแล้วนะครับ ส่วนประชาชนทั่วไปจะเปิดลงทะเบียนเนี่ยผ่าน www.ยิ่งใช้ยิ่งได้.com หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ 21 มิถุนายน 2564 นะครับ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกาของทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถจะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนของผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนนะครับ เริ่มใช้จ่ายเงินเนี่ยใช้จ่ายจาก G-Wallet ได้นะครับ ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2564 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 2564 นะครับ และรับ e-voucher ทุกวันที่ 7 ของเดือนถัดไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ 7 สิงหาคม 64 7 กันยายน 64 7 ตุลาคม 64 นะครับ สามารถใช้ e-voucher ได้จนถึง 31 ธันวาคม 64 และไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะครับ สามารถนำไปใช้ได้อย่างเดียวนะครับ สิ้นสุดการใช้จ่ายเพื่อรับ e-voucher วันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับ อันนี้เป็นระยะเวลาของการเข้าร่วมโครงการนะครับ ทีนี้ใครที่จะเข้าร่วมมาตรการนี้ได้บ้าง คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ไม่เป็นผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นี่คือคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ การลงทะเบียนนะครับ ในกลุ่มผู้ลงทะเบียนเนี่ยสำหรับผู้ที่เคยร่วมโครงการของภาครัฐนะครับ เช่น มาตรการชิมช็อปใช้ เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง เราชนะม.33 เรารักกันนะครับ ช่องทางการลงทะเบียน ท่านสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้นะครับ ทีนี้ผู้ที่ไม่เคยร่วมโครงการในภาครัฐเลยนะครับ ไม่เคยร่วมโครงการใด ๆ เลย ท่านไปลงทะเบียนใหม่นะครับ ในช่องทางเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com นะครับ และผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษสำหรับผู้ใช้สิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประจำตัวประชาชน และประสงค์จะเปลี่ยนโครงการก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยลงทะเบียนได้ที่ช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มต่างๆ เหล่านี้นะครับ จะต้องลงทะเบียนตามแนวทางที่ในทางรัฐบาลได้กำหนดไว้นะครับ ต่อมานะครับ รายละเอียดของโครงการมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การใช้เนี่ยใช้ G Wallet ชำระค่าสินค้า ค่าอาหาร เครื่องดื่มและบริการ ยอดการใช้จ่าย 40,000 บาทแรกนะครับ รับ e-voucher คืน 10% ก็คือ 4,000 บาท ยอดใช้จ่ายตั้งแต่ 41,000 บาท ไปจนถึง 60,000 บาท รับ e-voucher คืน 15% นะครับ และสามารถใช้จ่ายผ่าน G Wallet โดยยอดใช้จ่ายที่นำมาคำนวณสุทธิไม่เกิน 5,000 บาทต่อคนต่อวันนะครับ และจะนำยอดใช้จ่ายระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม 64 ถึง 30 กันยายน 64 เนี่ยมาคำนวณเป็น e-voucher นะครับ เฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ นี่ก็คือในรายละเอียดของมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจจะเข้าร่วมมาตรการนี้นะครับ เตรียมตัวลงทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับร้านค้าเริ่ม 14 มิถุนายน 64 นะครับ ก็เริ่มมาแล้วนะครับ ส่วนประชาชนทั่วไปเริ่มวันที่ 21 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปนะครับ